อืม
เอาช็อป แม่นิสัยเสียอย่างเงี้ย นั่นมันลูกชิ้นของแม่
ก็ผมไม่เห็นว่าพ่อจะกินตรงไหนเลยผมก็ขอกินบ้างเป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่กินแต่พ่อเห็นว่าแม่ชอบพ่อก็เลยจะเอาให้แม่
ก็เออาก็แม่เออาก็แม่ผมก็ชอบกินลูกชิ้นเหมือนกันผมก็อยากกินลูกชิ้นผมขอบ้างไม่ได้แล้วไงเนี่ยนี่ไงเอามาเลย
เอานาพ่ออย่าไปว่าลูกเลย ช็อปก็ชอบกินลูกชิ้นเหมือนแม่นี่จ้ะ
แต่ผมช่วยครับแม่ อืม อืม
พ่อกินเถอะ
แม่ก็นิสัยเสียอย่างเงี้ยเห็นไหม
เส้น
ช็อปมันเลยได้ใจอ่ะ แย่งคนอื่นเขากินไปทั่วเลย
กินเถอะพ่อเส้นมันอืดแล้ว
อืม
ขอบคุณนะจ๊ะแม่
น่ะดูสิ
เช็ดชู่อยู่ไหนนะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
นี่ไง เช็ดชู่ที่บ้านหมดพอดีเลย
โอเคค่ะสักสอง สองอันไหม
สองอันเลยนี่เช็ดชู่เปียกด้วย
โอเคค่ะ โอเค ไป
ไป
อะไรอีกไหมคะ
น้ำจะกินน้ำไหม
อืมก็ได้นะคะน้ำคุก
น้ำจะกินอะไรอีกไหม
น้ำพอแล้วค่ะ
ขนมนี่น่ากินนะ
น้ำพอแล้วพี่ชอบเอาไหม
พี่ก็ไม่เอาอ่ะ
จ่ายเงินเลยเนาะ
จ้ะ
คิดเงินเลยค่ะ
เอ่อทั้งหมดร้อยยี่สิบบาทครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ย น้ำ น้ำออกไปก่อนนะ ที่มีเศษเหรียญนะ
พี่ช็อปพี่เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ให้น้ำจ่ายอีกแล้วอ่ะ
น้ำก็พี่ลืมเอากระเป๋าตังค์มาน้ำจะบ่นพี่ทำไมเนี่ยสงสัยจะลืมอยู่บนรถอ่ะกับของแค่ร้อยกว่าบาทเองจะมาบ่นพี่เพื่อ จะจ่ายไปเถอะ
รอแป๊บนึงนะคะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มาเดี๋ยวพ่อช่วยถือ
ขอบใจจ้ะพ่อ
เออ
พ่อ พ่อช่วยฉันด้วยนะ
ยังมีหน้ามาให้พ่อถืออยู่เหรอ แม่ถือของมาหนักอ่ะ แทนที่จะช่วยแม่
พ่อผมถือของหนักจะตายเนี่ยพ่อช่วยฉันหน่อย
นี่ ดูสิแม่ถือตั้งเยอะช็อปอะยังหนุ่มยังแน่นแข็งแรงต้องช่วยแม่ลูก
ไม่รู้แหละแม่ไม่ใช่ว่าจะเหนื่อยซะหน่อยผมเหนื่อยกว่าตั้งเยอะเอาพ่อไปเลย
ถือเอง โตแล้ว
เอา โธ่ ถ้างั้น อ่ะแม่ช่วยผมหน่อย
นี่จ้ะพ่อ
แม่จะเอาน้ำอะไรจ๊ะ
น้ำเปล่าก็ได้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำก่อนนะ
จ้ะ
มาแล้วจ้ะแม่
ขอบใจจ้ะพ่อ
เป็นไรจ้ะ อ้าวทำไมของพ่อมีแต่เส้นน่ะ
แม่ตักลูกชิ้นกับเนื้อหมูมาหมดแล้วจ้ะพ่อ
อ่ะงั้นพ่อกินเลยนะ
จ้ะ
เอ้ยไม่ใช่ละเนี่ยแม่หมกลูกชิ้นไว้ในเนี่ยแม่เอาลูกชิ้นให้พ่อเยอะไปแล้วเนี่ย ทำไมมามาหมกไว้อย่างเงี้ย
พ่อ ไม่ต้องตักมาให้แม่แล้วจ้ะ พ่อนั่นแหละพอแล้วพ่อเก็บเอาไว้กินบ้างเถอะ
อ่า
นะแล้วต่อไปนี้พ่อไม่ต้องตักมาให้แม่แล้วนะ
อ้าวก็แม่ชอบกินลูกชิ้นไม่ใช่เหรอ
แม่รู้พ่อตักมาให้แม่เยอะๆแบบนี้นะแม่อ้วนพอดีเลยเดี๋ยวโลกก็ถามหาหรอก เอาอย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะ แม่ว่านะต่างคนต่างกินดีกว่านะ กินเลยพ่อมากินเลยจ้ะ
งั้นได้ งั้นเดี๋ยวพ่อกินเลยนะ
จ้า
เห็นช่างบอกว่าอีกสองสามอาทิตย์นะ ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
อืมเดี๋ยวก็ได้มาอยู่แล้ว
พี่ช็อป
อืม
ฉันร้อนมากเลยอ่ะพี่ช็อปกางร่มให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ เออพี่ช็อป แค่ร่มเองอ่ะพี่ถือให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ดูอย่างพ่อกับแม่พี่สิพ่อพี่อ่ะเขาดูแลแม่อย่างดีเลยนะ พี่ช็อปเอาอย่างเขาบ้างสิจ๊ะ
นี่ น้ำกำลังจะบอกว่าพี่เห็นแก่ตัวอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะจ๊ะ ฉันเห็นว่าเราเป็นแฟนกันนะอีกอย่างอ่ะถ้าเราแต่งงานกันไปเราก็ต้องช่วยกันดูแลกันและกันนี่จ๊ะ พี่จะให้ฉันดูแลฝ่ายเดียวได้ไงอ่ะ
น้ำแต่พี่ก็เป็นของพี่แบบนี้มาตั้งนานแล้วอะเพิ่งจะมาเรียกร้องอะไรตอนนี้
เออนะพี่ช็อปให้ถือร่มเองอะจ้ะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอแล้วทำไมร่มคันเดียวถือเองไม่ได้อะ
แต่น้ำอยากให้พี่ช็อปดูแลบ้างอ่ะ
อะไรของน้ำเนี่ย
นะ
ช็อป เถียงอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะแม่ทั้งร้อนทั้งหิวน้ำเลยลูก ไปกินกาแฟกัน
จ้ะแม่
ไปจ้ะพ่อปะ
อ่ะหิวน้ำมากเลย
แม่ก็เหมือนกันจ้ะ
หายไปไหนเนี่ย รับสักทีสิน้ำ
ช็อปเป็นอะไรอะลูก วันนี้แม่เห็นหงุดหงิดทั้งวันเลย
ก็น้ำมาสิครับแม่ ผมโทรหาทั้งวันน้ำก็ไม่ยอมรับ แถมตอนเนี้ยปิดเครื่องหนีผมอีก ผมละ เซ็งจริงเลย
แม่รู้แล้วว่าเรื่องอะไร ก่อนหน้านี้น้ำเขาเคยบ่นให้แม่ฟังหลายรอบนะว่าช็อปดูแลเขาไม่ดีเลย เขาอยากให้ช็อปดูแลเขาเหมือนที่พ่อดูแลแม่ ช็อปลองคิดดูดีๆนะจ๊ะว่าสิ่งที่ช็อปทำ กับความรักที่ช็อปมีให้เขาอะ มันต่างกันแค่ไหน เรารักเขาเราก็ต้องปฏิบัติตัวกับเขาดีๆลูก เข้าใจไหม แล้วถ้าสักวันหนึ่ง ช็อปสูญเสียเขาไป ช็อปนั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่จะต้องมานั่งเสียใจ ลองกลับไปคิดดูนะลูก ว่าสิ่งที่เราทำ มันดีพอกับค่าความรักที่เราให้เขาหรือยัง แม่ก็สอนหนูได้เท่านี้แหละ
ขอบคุณนะครับแม่
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
กินเยอะๆนะ จะได้อ้วนๆ
หืม นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่ให้สิ่งที่พี่ชอบกับน้ำเท่านั้นแหละ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ก็คิดนะ ว่าพี่คงจะเห็นแก่ตัวมากไปหน่อย แต่ต่อไปเนี้ยพี่สัญญาเลยนะว่าพี่อ่ะจะตั้งใจดูแลน้ำจะดูแลน้ำให้ดีให้เหมือนกับที่พ่อดูแลแม่ พี่อยากให้ความรักของเราทั้งสองคนยืนยาวนะ
น้ำเห็นพี่ช็อปคิดได้อะน้ำก็ดีใจนะคะ น้ำอะไม่เคยคิดอยากเลิกกับพี่เลยนะ แต่ว่าแผนการทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของคุณแม่ค่ะที่อยากให้พี่อะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้น
นี่ น้ำอย่าบอกพี่นะว่าน้ำรวมหัวกับแม่เพื่อมาหลอกพี่อ่ะโอ้ยทำไมทำกับพี่แบบนี้
ก็ไม่รู้สินะ <laughs> น่ารักนะเนี่ย
ช็อป ช็อปต้องดูแลน้ำให้ดีเหมือนที่พ่อดูแลแม่นะลูก ใช่ไหม
จริงด้วยจ้ะ
จะได้อยู่กันไปนานๆ
ใช
ใช่ไหม่ แบบพ่อกับแม่เนี่ย
ต้องน่ารักแบบพ่อด้วยนะ
โอเคไหม
อ่ะเอาลูกชิ้นไปกินบ้างเลยเดี๋ยวก็ผอมหรอก เอ้า
กินเถอะน้ำ
เอ้า
พี่อ่ะอยากยืนยันว่าพี่อ่ะให้สิ่งที่พี่ชอบกับน้ำได้จริงๆนะไม่ว่าอะไรพี่ก็ให้ได้
จ้า ขอบคุณนะ
อ่ะ
<laughs> ไป
กินเส้นเปล่าๆเลยเรา